สวัสดีครับว่าที่นาคยูโรนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างอุ้ยนี่อยู่วัด กี่วันละ
5 วัน
เธอดูผ่องใสเธอดูแบบว่ามีออร่าแบบ
ร้อนมาก
ร้อนมากเลยเหรอ
ครับผม
โอเคอะ
ใจผมร่มเย็นมากครับใจผมร่มเย็นมากครับ
อันนี้จะร่วม ปลงผมกับเขาด้วยใช่ไหมหรือยังไงอะ <laughs> พี่เบนเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ เออแต่ลุกถึงให้อยู่นะยังไงอะ
ผม
ไม่ใช่ค่ะใครเนี่ยใครเนี่ยยายใครเนี่ย เข้มช่องอะไรช่องอะไร ความร้อนของเรานะ คุณหนิงก็คือยังไง
ร้อนมาก คือถ้าไม่ใช่งาน ยูโรก็ ยังไม่ออกมาอยากเจอหน้ามนุษย์เลย
ไม่เจอหน้าใครทั้งนั้นนี่มาเพราะความรักนะเอาจริงๆอ่ะ
ไม่อยากเจอหน้ามนุษย์ รักยูโร
ครับผม
ขอกอบบุญไอ้ลูกกลางให้พ้นทุกข์ไปก่อน
สาธุนะแม่นิวสาธุด้วยอีกคน
สาธุ
ในขณะที่คุณยูโรนะครับตรงผม คุณเข้มทำอะไร กินไอติม ไม่แบ่งน้องสาวด้วย
ทะเบียนขอไข่งองู7273
โอ้โห
เนี่ย เลงเหลือเกิน
โอ้โห พี่เข้มเล็มจากโคนเลยนะฮะ
โทษนะให้คนอื่นปงด้วย
สาธุ มาในคอนเซปต์ชาติพยัคฆ์คมนักเลง เอาสิคุณจักรีน ลง เลยนะ เอาละเรื่องใหญ่ละ จริง พี่เจ มาว่าทุกแก พี่ที่สายอยู่ข้างบนนะครับกับพี่เบนนะครับ พี่ยูโรครับ อนุโมทนาบุญนะครับ รอออร่าบุญมาแล้วนะ bye bye นะพรุ่งนี้เจอกันงานบวชจริงครับจุ๊บๆกด follow TikTok นิวหนวดด้วยนะครับ